สวัสดีครับ
เล่ามา ตูมตามครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เป็นไงบ้างทั้งละครทั้งหนัง
ล่าสุด
ขายดิบขายดีกระแสดี
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
การกลับมาของเรา
ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับ แล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ คนที่รอคอยพูดพูดถึง เอ่อภาพยนตร์ก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
ภาพยนตร์ที่คายอ้อที่ออกมาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลาย ๆ คนก็เซอร์ไพรส์กับกับผลงานที่ทำออกไปแล้ว แถวนี้นะครับ <laughs> แล้วทีนี้คือประเด็นคือว่าแบบ เราก็พูดอะไรมากไม่ได้เนาะกับกับ character เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยมันก็ ก็มีความลับของมันอะไรเงี้ยครับ แล้วทีนี้แต่ว่าหลาย ๆ คนที่เข้าไปชมแล้วก็มารีวิวกันต่างๆนานาว่าแบบ อ่าวันนี้พูดได้แล้วแหละก็ว่าแบบเป็นคนชั่วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่คนดี
ไม่ใช่คนดี
ใช่ใช่ครับ ก็เลยแบบว่าขอบคุณมากที่ที่ชื่นชอบครับ ขอบคุณมากที่ พาพุ่งทะยานมาสู่ตอนนี้ไม่ได้อัปเดตล่าสุดแต่ว่า
ล่าสุดเจ็ดสิบสอง
จะแปดสิบอ่ะเหรอ
ว้าว
กำลังจะแปดสิบแล้ว
กำลังจะแปดสิบ
กำลังจะ แปดสิบ แล้วขอบคุณมากครับ ไปให้ถึงร้อย สองร้อย สามร้อย ได้เลยนะครับผม ฝากสนับสนุนหนังไทยภาพยนตร์ไทยที่มาจากฝีมือของคนอีสานนะครับ แล้วก็ฝีมือของ พี่โจ บอสโจหมอลำของเรานะครับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เอ่อ มีพี่ใหม่ภวัตเป็นผู้กำกับ ทุกคนตั้งใจทำงานมาก แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ที่เล็งเห็นว่าตรงนี้มันจะสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เหมือนกันนะครับ
อ่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เอา
ครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
เรียกว่าเอาความแบบอีสานความวัฒนธรรมของหมอลำมาใส่เยอะมาก
ใช่ครับ ครับ คือคือคายอ้อเนี่ยนำสิ่งหนึ่งที่ ที่เขาเรียกว่ามันเป็นแบบ culture ของคนอีสานครับ culture ของภาคของงานศาสตร์ศิลป์ดนตรีของหมอลำอะไรเงี้ยครับนำมาเล่าในอีกมุมมองหนึ่ง มุมมองใหม่ๆนั่นก็คือมุมมองของการที่มันเป็น เรื่องซีเรียสขึ้นอะไรเงี้ยครับ เมื่อก่อนมันจะค่อนข้างเป็นแบบว่าตลกเป็นแบบโจ๊ะฮาฮาอะไรเงี้ยต่างๆนานาแต่ว่าตอนนี้มันถูกนำมาเล่าในรูปแบบนี้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เปลี่ยนความสนใจได้ได้ให้ได้รู้จักคำว่าหมอลำแล้วก็อีสานได้อีกมุมมองหนึ่งมากๆเลย
อืมอย่างหนังเจ็ดสิบล้านแล้วละครเราก็จะแตะเลขเจ็ดแล้วด้วย
จริง
ครับโอ้ย
อืม
หน้าบาน
ชื่นใจ
ครับผม
มากตอนนี้
เนาะจะปังขนาดนั้น
ผม น่าจะเห็นหน้าผมว่ามันมีความสุขขนาดไหนนะ
เมื่อกี้เข้าตัวได้ไหม
ชื่นใจครับ คือจริง ๆ แล้วเอ่อมันก็คือก่อนหน้านี้ครับ อย่างอย่างตัวผมเองอะ แฟนๆหลายๆคนก็ถามว่าแบบถึงขั้นมีถามว่าแบบไม่เล่นละครแล้วเหรออะไรเงี้ย หายไปไหน
แล้วตกใจไหมกับคำถามนี้ทั้งที่เราก็มีผลงานอย่างต่อเนื่อง
จริงๆผมแบบยิ้มในใจครับว่าเดี๋ยวผมมีผลงานดีๆมาให้ดูสองสองผลงานแน่ๆอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราใช้เวลาการถ่ายนานมากอย่างผาแดงนางไอ่นะครับ ใช้ใช้เวลาการถ่ายทำนานมากแล้วและเป็นงานที่หนักมากอะไรเงี้ยแล้ว คุ้มค่าหายเหนื่อยมากๆครับที่ที่ผลงานออกมาทุกๆคนตั้งใจแล้วแบบ ทุกคนติดตามแล้วก็กระแสดีมากๆอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากนะครับ ผมจะบอกว่านี่แค่นิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวอีกเยอะเลยที่ ที่ทุกคนอาจจะไม่คาดคิดครับ
อย่างรู้สึกไงพอคนถามว่าหายไปไหนมาไม่ไม่อยู่ในการลาออกไปแล้วเรารู้
มันอาจจะเป็นเพราะว่าผลงานมันยังไม่มันไม่ได้แบบ on air ครับ แต่ว่าจริงๆเราก็ยังอยู่ครับ อยู่ในวงการนี่แหละครับ ยังทำงานยัง
แสดงว่าเราก็ยังทำงาน
ใช่ครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ออกสื่อครับ เป็นงานแบบว่าไม่ใช่กระแสหลักไปร้องเพลง ไปอ่าถ่ายงานนู่นนี่นั่นต่างๆนานามีครับ แต่มันมันไม่ได้อยู่ในสื่อหลักเฉยๆครับ ก็เลย
อืม
ก็เลยอาจจะไปไม่ถึงเพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆครับ พี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยครับ พี่ๆสื่อของเราทุกคนเพราะว่าเพราะว่าสื่อของพี่ๆอ่ะนำพาให้นำพาให้ แฟนๆที่บ้านนำพาให้คนที่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาได้เห็นเขาได้รู้อัปเดตครับ
อืมอืม
เราไม่ค่อยได้เจอกันก็เลยแบบไม่ได้อัปเดตครับ
อ่า แสดงว่าตูมตามรู้สึกว่าสิ่งผลงานสองเรื่องที่มันถ่ายทำและ on air ตอนเนี้ย
ครับ
มันต้องมาแน่
ก็มานะครับ ผมว่ามันมันมาไกลด้วยฮะ
อื
<laughs> มันมาไกลกว่าที่คิด
ม
จริงๆแล้วมัน เอ่อประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่ที่ดีครับ ที่ดีมากๆ มันเลยทำให้ทุกอย่างมันลงตัวมากๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอ่อผมก็รู้สึกว่า มัน เราเองอ่ะในขณะในขณะที่เราทำงานเรารู้ว่างานเนี้ย มันคาดหวังได้ด้วยด้วยเนื้อหาของการทำงานอยู่แล้วครับ เรารู้ว่ามันดีจริงๆอะครับ เรารู้สึกเรารู้สึกได้ในการทำงานมันมีทั้งความสุขมีทั้งความตั้งใจและยากลำบากอะไรเงี้ย เราเลยรู้ว่า มันคู่ควรนะครับ มันคู่ควรที่วันหนึ่งถ้าคนได้ดูแล้วคนจะรู้สึกอิ่มเอมใจไปด้วยอะไรเงี้ยจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เรารู้สึกดีใจไหมแม้จะเป็นละครเย็นพระเอกเย็นแต่ว่าเรตติ้งก็คือ
ครับ
งงสุด
ก็ดีใจมากๆครับ
ๆเออ
<laughs> ดีใจแบบดีใจแบบว่าจริง ๆ ก็เรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันได้นะครับ แบบว่าอยากให้แบบอยากให้ไปแตะถึงเลขสองตัวได้ก็ดี
ตอนนี้กี่ตอนแล้วนะ
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้สิบสาม สิบสี่ครับวันวันนี้วันนี้สิบสี่ครับ
มันมีทั้งหมดกี่
ได้
มี
มีทั้งหมดกี่ตอน
ของเกือบ
เกือบจะสี่สิบเลยครับ
เพราะเขาบอกว่าใครเล่นละครเย็นเป็นพระเอกละครเย็นก็ค่อนข้างที่จะร่ำรวย
อูฟู
โอ้โห จริง ๆ แล้วก็ อาจจะรวยความสุขก็ได้ครับอะไรเงี้ย เพราะว่าจริง ๆ เรื่องร่ำรวย เรื่องร่ำร่ำรวยนะ
อ่า
รับเลย
เรื่องร่ำรวยเนี่ยต้องอาศัยทุกคนที่ได้เห็นข่าวนี้นะครับ
เออ
แบบจ้างงานได้นะครับ ผมขออนุญาตขายเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นทั้งนักร้องนะ
เออ
อ่า
ครับ คือเป็นนักร้องอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผมกลับมาทำวงแล้วนะครับ จ้างไปเล่นได้นะครับผม
อันนี้กลับมาในรอบกี่ปีอะครับในการจับไมค์แบบ
สิบสิบห้าปีครับสิบห้าปีผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับวงการเพลงเลยครับ และตอนนี้ก็กลับมากลับมาอยู่ใน position เดิม ใช่ครับ ตั้งแต่ออกอัลบั้มไป วงวงใหม่ครับ
มีชื่อไหม ชื่อวงว่าอะไร
ชื่อวงเหรอครับ เดี๋ยวถามสมาชิกวงก่อนครับ ยังยังไม่ได้ตั้งครับ ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมกลับมาจับไมค์แบบเต็มตัวอีก
มันมันเป็นเหมือนเดิมไหมเพราะเราเป็นแชมป์นะ
มันไม่เหมือนเดิมครับ โลกดนตรี โลกดนตรีมันไปไกลมากแล้วครับ
เออ
คือจริง ๆ วันนี้ไม่ได้กลับมาในฐานะนักร้องอย่างเดียว แต่ว่ากลับมาในฐานะคนที่เข้ามาสู่วงการดนตรีครับ แล้วก็ทำเพลงเราทำทุกอย่างในในทุกระบบที่ที่วงดนตรีจะต้องทำอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยแบบเป็น challenge ใหม่ แต่ว่าพร้อมรับงานครับ
ขายของเลยจ้างวงตูมตามแล้วจะได้ดูอะไรบ้างคะ
ครับ ได้ดูซิกแพคครับอุ้ย
เออ
แสดงว่าเหมือนที่ตุ้มตาแสดงว่าที่เหมือนที่น้ำตาลลงใช่ไหม
คืนกำไร
โอ้โหใช่ครับผม
มันมี
แต่ถ้าเกิดว่าจ้างจ้างแบบเพิ่มราคาหน่อยอาจจะได้จับครับ
โอ้
ครับผม
มันมีมันมันเป็นเหมือนในที่ในคลิปที่เขาลงใช่ไหม
ครับ
เออ
ที่น้ำตาล
มันเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดครับ
โอ้โห
ใช่ครับผมแต่ว่าคือผมก็อธิบายไม่ได้ว่าแบบคือน้ำน้ำตาลเขาก็ชอบแบบแอบถ่ายอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่เราตั้งแต่เราในดูจากในคลิปเราก็เหมือนตั้งใจโชว์ให้เขาถ่าย
ใช่ครับ ครับพอดีว่าเห็นกล้องพอดีครับ
อ๋อ
เราต้อง perfect เต็มที่เลยไหมครับ
เราก็รู้มุมเนาะ
ใช่ครับผมถ่ายถ่ายคลิปนั้นเสร็จคือตะคริวกินแล้วฮะ
เอออาถามราคาแพงไหมคะแพงไหมคะ
ใช่ครับ อะไรนะครับ
หมายถึงราคาโชว์หรือราคา
ราคาโชว์
ราคาโชว์เหรอครับราคาโชว์จริงๆแล้วเดี๋ยวมาคุยกันหลังบ้านได้ครับ
เออ
อ่า Instagram วาย เอ็น พี เค นะครับบนหัวก็มีแบบที่แบบว่าคุยงานติดต่องานเลยนะครับ
โอ้โห เก่งขายเร็วเกิน
อย่างเมื่อกี้เราขายไปเรากดดัน
มี ไลน์โอเอ ด้วยนะครับ
เฮ้ย
เรากดดันไหมว่าถ้าคนจะคาดหวังว่าจะต้องเห็นร่างทองบนเวทีบน stage
ครับผม เอ่อ สิ่งที่คุณจะได้ไปนะครับ
โอ้ย
สิ่งที่คุณจะได้ไปเนี่ยผมขายเลยครับ
เออ
สิ่งที่คุณจะได้ไปคุณได้ นักแสดงที่คุณเคยดูในภาพยนตร์ในละครที่ที่คุณชื่นชอบแน่นอนไปในฐานะนักแสดงด้วยแต่ไปในฐานะศิลปินร้องเพลงที่แบบเป็นศิลปินจริงๆนะครับร้องเพลงจริงๆนะครับแล้วก็เล่นดนตรีจริงๆนะครับไม่ได้ไม่ใช่ดาราไปร้องเพลงครับ
เออ เออ
ก็คือเป็นดาราเป็นนักร้อง
ครับ
เออไม่ใช่เป็นดาราแค่ร้องเพลงได้
ครับผมแล้วก็เอ่อเป็นอยากเป็นที่รักของทุกคนจ้างงานกันเยอะๆครับ
เออเมียไม่ห่วง
ครับผม ภรรยาภรรยา
ภรรยาค่ะภรรยาไม่
ภรรยาอ๋อ
เขาไม่ห่วง
ห่วงค่ะ
ภรรยาเป็นผู้จัดการวง
หรอ
อ๋อ
ครับครับผม
ก็คือไปนั่งคุม
ครับผม
คิว ซี หน้าเวทีเลย
ใช่ ไม่หรอกวันนี้พูดเล่นคือเขาก็ช่วยดูความเรียบร้อยหลายๆเรื่องคือเราทำงานกันเป็นทีมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ในสิ่งที่โฟกัสคือกำลัง move มาสู่วงการดนตรีจริงๆครับผมก็หลายๆคนก็คงเห็นในในในหลายๆโพสต์ที่แบบโพสต์ไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
ตามจริงๆมีคนมาถามแล้วด้วยความที่เราก็มีภรรยามีครอบครัวมีลูกแต่ว่าหุ่นเราก็ยังเป็นร่างทองเมื่อไหร่ที่จะโชว์ก็พอ
ครับ ครับ ผม ผมอ่าจริงๆแล้วก็ ในในเป้าหมายในการทำดูแลรักษามาตรฐานตรงเนี้ยเพราะว่ามันมีคนดูครับมีผมรู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงครับเราเราเป็นนักแสดงเราเป็นนักร้องเราเป็นคนที่ให้ความสุขความบันเทิงครับ เราควรจะเราควรจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาอะไรเงี้ยครับเท่าที่เราทำได้อะไรเงี้ยครับถ้าเรามีโอกาสเราก็จะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดเราให้ของดีเราก็น่าจะต้องได้ได้รับที่สิ่งที่ดีกลับมาอะไรเงี้ยผมผมว่า ในการตั้งใจทำงานในอะไรทุกอย่างมันเป็นมาตรฐานที่ควรจะต้องทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ถือว่าเป็นบุญสาธุ
ครับผมถ้าอยาก
ซึ่งวันนี้ตุ้มซึ่งวันนี้ตุ้มตามก็จะโชว์
จ้างจ้างจ้างนะอยากเห็นซิกแพคจ้างนะ
ซึ่งวันนี้คุณตามก็จะโชว์ให้เราดูนะคะ
เอ
เฮ้ย
อนี่รู้โชว์เล
อยากเห็นเลยไม่
ย
ต้องตามขอถามหน่อยสิที่แบบว่าฟิตหุ่นอะไร
ซูมด้วยเหรออะไรนะ
ที่ฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่องานนี้โดยเฉพาะป่ะหรือว่างานอื่นๆด้วย
เพื่องานครับเพื่องานเพื่องานแล้วก็มันมีอ่าอันดับแรกเลยคือเพื่องานครับเพราะว่าโปรเจกต์ไหนก็ตามที่ที่เราต้องรักษา character ของตัวละครในรูปแบบนั้นน่ะเราก็จะทำแบบนั้นแหละครับบางบางโปรเจกต์มันตีความมาแล้วมันมันไม่ผอมก็ต้องไม่ผอมครับ
เออ
เราก็ก็ยัง follow ทำสิ่งนั้นแต่ว่าด้วยสิ่งที่มันได้ได้กำไรมาก็คือในชีวิตประจำวันเราก็ก็หุ่นดีก็ดีกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าอันนี้คือเราลีนน้ำหนักคือลงหรือว่ายังไงครับตอนเนี้ย
ลงครับลงจากตอนแรก ลงไปสิบกว่าโลครับ ลงไปสิบกว่าโลใช่ในระยะเวลาสามเดือน
ตอนนี้ก็คือลงตัวแล้วใช่ไหมกับร่างทองอันนี้
ก็อยู่ไปเรื่อยๆเลยครับ
เอ้ย
<laughs> ก็ก็รักษาไปครับคือคืออันเนี้ยต้องต้องพูดตรงนี้เลยครับ ขอบคุณพี่เบสพี่เบสฟิตจริงๆ เพราะว่าอันเนี้ยคือผมได้ความรู้หลาย ๆ อย่างในการดูแลตัวเองครับ ดูแลตัวเองต่อไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
นี่คือสิ่งเป้าหมายที่ที่ที่เราได้มาอะไรเงี้ยครับ ครับ
โอเคค่ะ
ได้เรื่องนี้แล้วโอเคแล้ว
ครับ
ไม่ถูก ไม่เข้าวัดแล้วหรอตอนนี้ก่อนเนาะ
ครับ